สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโฟริมงพูลวิลล่านะครับ เป็นบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่ขนาด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะครับทุกคนราคาบ้านนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากสำหรับบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบห้า ท่านตกเฉลี่ยคนละ หกร้อย บาททุกคน บอกเลยว่าคุ้มมากบ้านนี้ นี่ตรงนี้ก็คือด้านหน้าเขาจะมีเป็นโต๊ะอาหารแบบนี้แล้วก็เป็นจุดเช็คอินนะครับมีป้ายชื่อบ้านบอกเลยว่าสวยแล้วก็น่ารักมากตรงโซนนี้เขาก็มีเป็นเตาปิ้งย่างให้ด้วยนะทุกคนเตาปิ้งย่างนี้คือมีให้ใหม่ๆเลยทุกอย่างในบ้านก็คือใหม่หมดเลยเพราะเป็นพูลวิลล่าเปิดใหม่นะครับ นี่ตรงนี้คือโซนสระว่ายน้ำทุกคนสระว่ายน้ำขนาดสี่คูณเจ็ดเมตรนะครับมีสระเด็กให้ด้วยตรงนี้ก็คือเป็นโซนสระเด็กแล้วก็ห่วงยางแฟนซีลูกบอลคือมีไว้ให้ถ่ายรูปให้เล่นได้บอกเลยว่าดีมากๆสไลเดอร์เขายาวประมาณสิบสองเมตรนะครับทุกคนเป็นสไลเดอร์ม้วนเกลียวลงมาคือแล้วก็มีเป็นตัวปลาโลมาพ่นน้ำด้วยนี่ ก็คือบ้านหลังนี้นะครับก็คือจะเป็นทรงตัว L นะครับทุกห้องก็คือจะติดเป็นแบบวิวเห็นวิวสระแบบนี้เลยเป็นกระจกนะครับทุกคนมาเดินมาดูฝั่งนี้ ตรงนี้ทุกคนมีมีเป็นตัวเสื้อชูชีพให้ด้วยเด็กๆที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถใส่เสื้อชูชีพได้นะครับตรงนี้เป็นที่ล้างตัวนะครับ ถึงแล้วทุกคนโซนครัวเขาบอกเลยว่าครัวตรงนี้ก็คือใหญ่มากๆแล้วก็มีอุปกรณ์ครัวให้ครบเลยนี่พวกอุปกรณ์จานชามก็คือเครื่องปั่นอะไรมีให้หมดเลยนะครับทุกคนมีตรงนี้มีเครื่องปิ้งขนมปังแล้วก็มีการน้ำร้อนให้ด้วยตรงนี้มีหม้อหุงข้าวมีไมโครเวฟแล้วก็มีเตาแก๊สให้ถึงสองเตานะครับทุกคนที่ดูดควันก็มีให้พวกอุปกรณ์หม้ออะไรก็คือมีให้เยอะมากๆสามารถรังสรรค์อาหารได้เยอะมากทุกคนตู้เย็นก็คือมีให้ใหญ่ๆเลย อิช นี่ตู้เย็นคือใหญ่มากทุกคนใส่ของได้เยอะเลย ห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับทุกคน เป็นห้องนอนใหญ่เลยห้องนี้เป็นเตียงขนาดหกฟุตได้ถึงสองเตียงนะครับตกแต่งน่ารักมากคือเป็นทุกอย่างก็คือใหม่หมดเลยก็มีเป็นโซโซฟาปลายเตียงแบบนี้ด้วย ฟังก์ชันของห้องนี้นะครับเขาจะมีเป็นราวตากผ้ามีไม้แขวนผ้าให้ด้วยตรงนี้ก็มีเป็นดาวไดร์เป่าผมให้นะครับทุกคนไดร์เป่าผมก็คือใหม่ๆเลยแล้วก็มีกระจกมีโคมไฟน่ารักแบบนี้นะครับ มาต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีห้องน้ำให้ในตัวนะครับทุกคนบ้านนี้ห้าห้องนอนหกห้องน้ำตรงนี้จะเป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับพวกสบู่แชมพูก็คือมีให้ครบเลยตรงนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ นี่ทุกคนเปิดออกมาได้แบบนี้เลยก็คือเดินไปสองก้าวก็คือลงน้ำได้เลยครับ นี่ติดสระมากๆเลย และห้องนี้นะครับสามารถเปิดทะลุมาที่โซนห้องนั่งเล่นได้ด้วย นี่เปิดออกมาตรงนี้ก็จะเจอกับโซนโต๊ะพูลนะครับทุกคนโต๊ะพูลคือมีให้ใหม่ๆเลยแล้วก็ตรงมุมนี้นะครับเป็นมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักมานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยนี่สามารถถ่ายรูปได้ด้วย ในห้องนั่งเล่นนะครับเขาก็มีห้องน้ำส่วนกลางนะครับห้องนี้ก็คือเหมือนกับในห้องนอนห้องเมื่อกี้เลยครับทุกคนสามารถอาบน้ำได้ด้วยต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับก็จะอยู่ติดกับโซนโต๊ะพูลเลยนี่เปิดเข้ามาทุกคนห้องนอนก็คือตกแต่งน่ารักมากเป็นเตียงห้าฟุตให้สองเตียงนะครับนอนได้ถึงสี่ท่านเลยฟังก์ชันก็คือมีให้ครบเหมือนกันกับห้องที่แล้วเลย นี่มีห้องน้ำให้ในตัวนะครับมีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้องเลย ต่อไปห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนอนที่สามก็คือเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยครับทุกคนมีฟังก์ชันให้ครบเหมือนกันนะครับห้องนอนก็คือน่ารักเหมือนเคย โซนห้องนั่งเล่นนะครับก็คือเป็นกระจกมองเห็นวิวสระอยู่ติดสระน้ำเลยนะทุกคนนี่ห้องก็คือเป็นโถงใหญ่ๆแบบนี้เลยเนี่ยครับก็คือมีไมค์ให้สามารถร้องคาราโอเกะได้เป็นลำโพง เจ บี แอล ด้วยนะทุกคนทีวีก็คือมีให้จอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงโซนห้องนั่งเล่นหน้าทีวีตรงนี้เขามีเป็นของเล่นให้ด้วยนะทุกคนนี่ของเล่นในแบบนี้เลย นี่มีของเล่นในวงเล่าด้วย ถัดเข้ามาแบบนี้เป็นห้องนอนห้องที่สี่นะครับ นี่เป็นแบบ feel เหมือนแบบห้องลับเลยทุกคน นี่เปิดเข้ามามีเตียงให้สองเตียงนะครับขนาดห้าฟุตนอนได้ถึงสี่ท่านนะครับฟังก์ชันก็คือมีให้ครบเหมือนทุกๆห้องเลยมีห้องน้ำให้ในตัว ต่อไปเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับก็จะอยู่หน้าบ้านเลยครับทุกคนเป็นห้องนอนห้องที่ห้านะครับ ฟืบเปิดเข้ามา ห้องนี้นะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีเตียงห้าฟุตให้หนึ่งเตียงแล้วก็เตียง สามจุดห้า ฟุตหนึ่งเตียงนอนได้สามท่านนะครับฟังก์ชันก็คือมีให้ครบเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมอื่นๆตอนกลางคืนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน ครับทุกคนสำหรับบ้านโพลิมงพูลวิลล่านะครับบ้านขนาด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำเป็นบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่ราคาคุ้มๆราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบห้า ท่านตกเฉลี่ยแล้วแค่คนละ หกร้อย กว่าบาทเองทุกคนบอกเลยว่าราคาดีมากๆบ้านก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับทุกคนมีห้าห้องนอนก็คือเป็นมีห้องติดสระน้ำด้วยแล้วก็ในห้องนอนนะครับเขาก็มีห้องน้ำให้ในตัวด้วยเป็นห้องนอนเตียงคู่คือนอนได้หลายคนเลยครับ ในตัวห้องนั่งเล่นก็คือมีทีวีมีโซฟาจอใหญ่ให้สามารถร้องคาราโอเกะมีไฟเทคให้ด้วยแล้วก็ยังมีโต๊ะพูลให้ด้วยด้านนอกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับก็คือไฟก็คือสว่างมากๆตัวสไลเดอร์เขามีเป็นไฟให้แบบไฟตามสไลเดอร์ลงมานะครับสีชมพูเลยว่าน่ารักมากๆข้างๆสระนะครับก็ยังมีเป็นจุดเช็คอินแล้วก็เป็นโต๊ะอาหารนะครับทุกคนสามารถนั่งได้ประมาณ สิบสอง ท่านนะครับโซนครัวคือจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสระว่ายน้ำเลยก็มีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าสวยๆมีห้องนอนติดสระน้ำแค่เดินไม่กี่ก้าวคือลงน้ำได้นะครับคือแนะนำหลังนี้เลยโพลิมงพูลวิลล่านะครับราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทต่อ สิบห้า ท่านเฉลี่ยแล้วคนละ หกร้อย กว่าบาททุกคนคุ้มมากๆสำหรับใครที่ชอบบ้านนี้หรือชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับหรือใครที่สนใจติดต่อจองบ้านก็แอดไลน์นี้ได้เลยหรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวบ้านหน้าไปดูบ้านสวยๆหลังไหนไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับทุกคนบ๊ายบาย
Pa pa pa.